ได้ทั้งนั้นอย่าไปวิตกอย่าไปกังวล โอ้ มันเป็นบุญแล้วที่ได้ขึ้นมาปฏิบัติธรรมกัน ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป ใครจะทำอะไรหรือใครจะมีอะไรจิตว่างปล่อยวางทำสิ่งใดมันก็เป็นผลผลนั้นก็คือผลที่เราได้ปฏิบัติและคำอธิษฐานมันจะเกิดแก่ตนเองทุกคนไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดปาฏิหาริย์มันมีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดามีอิทธิฤทธิ์บุญญาฤทธิ์มากมายอยู่ที่จิตของตัวเองจะเข้าถึงธรรมะจะเข้าถึงเข้าถึงการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือจะเข้าถึงคำสั่งสอนของปู่ดาบสได้เพียงใดนี่แหละคือจิตของเรานี่แหละเอาจิตเป็นใหญ่เอาจิตเอาจิตวางอยู่ในกายในสังขารนี่แหละเอาจิตของเราใช้กายสังขารใช้ให้เป็นประโยชน์มีกายสังขารเป็นกายเนื้อแล้วมาแล้วทำหน้าที่ของตัวเองแล้วจะทำอะไรก็ปล่อยวางเอากายสังขารนี่แหละทั้งมันจิตของเรานี่แหละสั่งการสั่งการให้กายสังขารปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำจิตให้สะอาดทำจิตให้บริสุทธิ์เอากายสังขารเป็นประโยชน์ต่อต่อกายสังขารให้เอากายสังขารให้เป็นประโยชน์ต่อจิตของเราในชาตินี้เพื่อจะได้เป็นบุญเป็นเสบียงบุญของเราเป็นบารมีที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดมาเป็นมนุษย์มีกายสังขารมีกายเนื้อมีรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้สัมผัสได้ทุกสิ่งทุกอย่างจับต้องได้แตะต้องได้ทุกสิ่งทุกอย่างปฏิบัติได้สืบตามพระพุทธศาสนาได้ทำคุณงามความดีได้คิดได้ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างทำสิ่งใดนั้นให้เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติเป็นประโยชน์ต่อจิตของตัวเองเป็นประโยชน์ต่อต่อบุญบุญบารมีของพระพุทธองค์ที่สั่งสอนอบรมนั่นคือศีลกายวาจาใจของเรานั่นแหละเอามาใช้ในจิตของเราและจะเป็นบุญเป็นเสบียงบุญของเราจิตติดจิตของเราไปในชาตินี้ทั้งชาตินี้และชาติหน้าต่อไป เออ